ต่อมาในข้อที่ 9ในกรณีที่เจ้าพนักงานเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อว่าทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการทางปกครองมีชื่อบุคคลอื่นเป็นเจ้าของในทะเบียนหรือในหลักฐานอย่างอื่นก็ให้เจ้าพนักงานเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐมีคำสั่งในการห้ามโอน ห้ามการโอนการขายยักย้ายจำหน่ายทำลายทำให้เสื่อมค่าหรือเปลี่ยนแปลงซึ่งสิทธิ์ในทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นไว้ก่อนแล้วก็มีหนังสือแจ้งบุคคลผู้มีชื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องตามที่ปรากฏในทะเบียนหรือหลักฐานอย่างอื่น และ มีหนังสือแจ้งให้ผู้อยู่ในบังคับมาตรการทางปกครองไปพร้อมกับคำสั่งห้ามด้วยว่าจะมีการพิจารณาออกคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าพนักงานได้ตรวจสอบแล้วนะครับเชื่อว่ามีชื่อของบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็ให้พนักงานเสนอหัวหน้าหน่วยงานเพื่อออกคำสั่งในการห้ามโอนห้ามขายยักย้ายจำหน่ายหรือทำลายหรือทำให้เสื่อมค่าหรือเปลี่ยนแปลงซึ่งสิทธิในทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยคำสั่งของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้มีผลใช้บังคับทันทีนะครับในกรณีที่ทรัพย์สินดังกล่าวเป็นทรัพย์สินที่อาจจะต้องจดทะเบียนหรือได้จดทะเบียนไว้ตามกฎหมายก็ให้แจ้งคำสั่งห้ามดังกล่าวเนี่ยให้นายทะเบียนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยกันนั้นทราบด้วย ถ้าได้มีการจดทะเบียนเอาไว้แล้วให้นายทะเบียนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่บันทึกคำสั่งของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไว้ในระเบียบด้วย ทั้งนี้เนี่ยก็ให้นำเอาข้อ 35 และข้อ16 46เนี่ยมาบังคับใช้ด้วยโดยอนุโลม วรรคต่อมาบุคคลผู้มีชื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องตามที่ปรากฏในทะเบียนหรือหลักฐานอย่างอื่นหรือผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นจะร้องขอต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้เพิกถอนคำสั่งห้ามตามวรรคหนึ่งโดยวางเงินหรือจัดหาประกันมาให้แทนทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นก็ได้ ถ้าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพอใจในเงินหรือประกันที่จัดหามาแทนดังกล่าวก็ให้เพิกถอนคำสั่งห้ามดังกล่าวและรับเงินหรือประกันนั้นไว้คำสั่งเพิกถอนหรือไม่เพิกถอนคำสั่งห้ามของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้เป็นที่สุด วรรคต่อมาบุคคลผู้มีชื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องตามที่ปรากฏในทะเบียนหรือหลักฐานอย่างอื่น อาจคัดค้านว่าทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องนั้นไม่ใช่ของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครองได้โดยยื่นคำคัดค้านต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งตามวรรคหนึ่งและให้นำข้อ 39 ถึงข้อ 41 หรือข้อ 48 แล้วแต่กรณีเนี่ยมาใช้บังคับโดยอนุโลม ในกรณีที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาคำร้องคัดค้านตามวรรค 4แล้วเนี่ยเห็นว่าทรัพย์สิน หรือสิทธิ์เรียกร้องนั้นเป็นของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการทางปกครองให้มีคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินหรือสิทธิ์เรียกร้องนั้นคำสั่งยึดหรืออายัดให้เป็นที่สุด โดยในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่อาจยึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิ์เรียกร้องนั้นได้ก็อาจดำเนินการบังคับแก่เงินหรือประกันที่รับเอาไว้หรือแก่ผู้รับประกันได้ แต่ถ้าเห็นว่าทรัพย์สินหรือสิทธิ์เรียกร้องนั้นไม่ได้เป็นของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครองให้มีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งห้ามตามวรรคหนึ่งหรือให้คืนเงินหรือประกันที่รับไว้แก่ผู้วางเงินหรือประกันนั้นหรือยกเลิกการประกันนั้นแล้วแต่กรณีนะครับ